ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะและวันนี้ค่ะคุณบากบั่นบุลเลอร์จะตามไปติดดาวให้กับโครงการวิจัยการควบคุมไรฝุ่นโดยการใช้น้ำมันหอมระเหยจากพืชที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวค่ะโดยงานวิจัยชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของนักวิจัยไทยที่ได้รับการต่อยอดเชิงพาณิชย์และต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศที่คนไทยจะได้ใช้สเปรย์กำจัดไรฝุ่นจากสมุนไพรไทยค่ะไปดูกันค่ะว่าสมุนไพรไทยเมื่อนำมาสกัดเป็นสเปรย์กำจัดไรฝุ่นแล้วจะสู้กับผลิตภัณฑ์กำจัดไรฝุ่นของต่างประเทศได้หรือเปล่าไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ธุรกิจติดดาวนะครับพาคุณผู้ชมมาเจอเจอกับ งานทางด้านวิทยาศาสตร์แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนั่นคือเรามารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสเปรย์สมุนไพรกำจัดไรฝุ่นครับไรฝุ่นเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอันตรายต่อสุขภาพของคนเป็นอย่างไรวันนี้มีงานวิจัยทางวิชาการของอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์อมรอินสังครับซึ่งเป็นคนศึกษางานวิจัยชิ้นนี้ออกมาและก็มาแก้ปัญหาเรื่องของการกำจัดไรฝุ่นครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะพูดถึงว่าเราคิดค้นงานวิชาการด้านการกำจัดไรฝุ่นเนี่ยนะครับตัวไรฝุ่นเนี่ยมันอันตรายต่อมนุษย์ของเราอย่างไรครับ
ฝุ่นครับ ครับ ไรฝุ่นเนี่ยเอ่อเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตัวเล็กมากนะครับมีแปดขา
ครับ
และก็มองไม่เห็น ปกติไรฝุ่นเนี่ยจะอยู่บนที่นอน บนฟูกที่นั่งนะครับ
ครับ
ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ก็รวมถึงตุ๊กตาที่เด็กกอดถูอยู่ทุกวันนะครับ
ครับ
มันอาศัยโดยการกินเศษผิวหนังที่เราล่วงอยู่ทุกวัน มันจะกินเป็นอาหาร ทีนี้มันเป็นภูมิแพ้ได้อย่างไรก็คือที่สำคัญยิ่งคือมูล ไรฝุ่นมองแทบไม่เห็นมูลของมันยิ่งเล็กใหญ่เลย
อ่า
นะครับ พอพอมันถ่ายออกมาต่อวันเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ก้อนต่อตัวนะครับต่อตัวนะครับ
ต่อตัวนะฮะ
พอเราทิ้งตัวลงนอนนะครับ มันจะฟุ้งขึ้นมานะครับปะทะกับผิวหนังที่อ่อน
อ๋อ อ๋อ
เราจะสึกคันตาคันจมูก อันนี้คืออาการเริ่มแรก ถ้าคนที่แพ้ด้วยพันธุกรรมของเขาเอง หรือว่าร่างกายที่มีภูมิต้านทานน้อยนะครับ เขาจะไว ไรฝุ่นก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีการลอกคราบเหมือนแมลง
อืม
คราบของมันที่มันมันลอกแต่ละวัยของมันเนี่ยมันก็จะทิ้งไว้
อืม
แล้วมันปลิวขึ้นมา แล้วคราบพวกนั้นและมูลของมันมันเป็นอนุภาคโปรตีนชนิดหนึ่ง
ครับ
ร่างกายของคนเราที่แพ้คือแพ้อนุภาคโปรตีน นะครับ เพราะฉะนั้นจะคันจมูกคันตา
อืม
แล้วก็คนที่เป็นมากก็หอบหืดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าคนไทยในช่วง
อืม
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ที่เกิดจากไรฝุ่นเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบ ล้านคน
สมมุติอาจารย์
ครับ
ว่า เอาผมเนี่ยนะ
ครับ
รักความสะอาดแล้วล่ะ
ครับ
ผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้อะไรไอ้สเปรย์กำจัดไรฝุ่นอย่างนี้นะ
ครับ
ผมเอาที่นอนหมอนมุ้ง
ครับ
นะฟูกตุ๊กตาลูกซักตากแดด
ครับ ครับ
มันกำจัดไรฝุ่นได้ไหม
ครับเป็นคำถามที่ดีมากครับถ้าโดยทั่วไปถ้าเราดูดฝุ่นประจำดูดฝุ่นบนที่นอนนะครับเอาไปผึ่งแดดด้วยนะครับคือแดดเนี่ยก็ช่วยฆ่าไข่ได้ประมาณสัก
ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวมาเต็มวัยของมันไม่ตายนะครับเพราะมันจะหลบอยู่ข้างล่าง
ทีนี้แล้วตัวสเปรย์สมุนไพรกำจัดไรฝุ่นที่อาจารย์คิดค้นกันขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ทางการแพทย์เขาจะมุ่งเน้นการรักษาบางบางคนบางท่านนะครับที่เด็กๆที่เป็นภูมิแพ้ไรฝุ่นเนี่ยก็ต้องฉีดยาเป็นปีนะครับคุณหมอต้องฉีดพวกภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นปีแล้วเป็นนับเป็นหนึ่งร้อยเข็มนะครับคือต้องฉีด
ส่วนใหญ่ใช้วิธีการรักษา
รักษาทีนี้เรามามุ่งมุ่งเน้นที่ว่าเออเราต้องไปช่วยป้องกันเขานะครับแล้วแล้วก็เราทราบว่าธรรมชาติไรฝุ่นอยู่บนที่นอนทีนี้ สิ่งที่จะไปกำจัดบนที่นอนเนี่ยมันต้องปลอดภัยก็เลยมุ่งเน้นไปที่สมุนไพรเพราะว่าประเทศไทยเป็นแหล่งรวบรวมสมุนไพรที่ที่ขึ้นชื่อของโลกเลยนะครับแล้วก็พยายามค้นคว้า
ครับ
สมุนไพรมากกว่าห้าสิบชนิดแล้ว
ก็คือเจอว่าการพลู
อบเชยนะ
กับอบเชยเนี่ยนะเป็นสมุนไพรที่
ที่มีประสิทธิภาพ
มีประสิทธิภาพในการกำจัดไรฝุ่น
จากไรฝุ่นเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เมื่อผสมกันก็ค่อนข้างสมบูรณ์ว่าอีกตัวหนึ่งฆ่าได้ดีอีกตัวหนึ่งสามารถลดสารก่อภูมิแพ้ได้ดี
อีกตัวนึง อ๋อ อ๋อมันพึ่งพากันสองตัวนี้
ครับ พึ่งพากันสองตัวนี้พึ่งพากันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าสมุนไพรไทยนี่แหละครับอบเชยกับการพลูเนี่ยแหละมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะป้องกันภูมิแพ้และกำจัดไรฝุ่นได้แต่งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาจะนำไปต่อยอดในทางธุรกิจในทางเศรษฐกิจยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาดูกันว่า น้ำมันสเปรย์เนี่ยจะสามารถกำจัดไรฝุ่นแล้วมาทำธุรกิจกันอย่างไรครับ
ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของธุรกิจติดดาวนะครับเรายังอยู่กับเรื่องของสเปรย์สมุนไพรกำจัดไรฝุ่นนะครับภัยใกล้ๆตัวที่เราไม่รู้นะครับตอนนี้อาจารย์อมรเนี่ยเป็นคนศึกษาและค้นพบว่าสมุนไพรไทยการพลูกับอบเชยเนี่ยสามารถที่จะกำจัดไรฝุ่นได้
ครับ
อาจารย์ครับตอนเราคิดค้นตอนเราศึกษาทำการวิจัยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรามีทุนหรือว่าเราได้ทุนสนับสนุนการวิจัยยังไง
ครับก็ต้องขอขอบคุณไปทางสกวให้เงินสนับสนุนการวิจัยมานะครับ
อ่า ครับ
ทั้งทีมงานนักศึกษาผู้ร่วมงานของผมประมาณนี้ครับ
อ่าเป็นทุนในการวิจัย
เป็นทุน ครับ
คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมครับว่างานวิจัยหนึ่งชิ้นเนี่ยนะผู้ประกอบการเขาจะคิดยังไงกับการนำงานวิจัยที่เป็นงานทางด้านวิชาการนำไปใช้ เพื่อทางธุรกิจของเขาลองไปฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการกันครับ
ก็คงต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานของบริษัทไทยเฮิร์บเทคเนี่ยก็ เป็นบริษัทที่มีพื้นฐานของการผลิต ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันหอมระเหยอยู่แล้วนะครับโดยเราเริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์โลชั่นขมิ้นชันกันยุงซึ่งในลายของไรฝุ่นเนี่ย ในแง่ผลิตภัณฑ์มันก็ตรงกับสอดคล้องกับลายผลิตเดิมแล้วก็ความเกี่ยวข้องกับแมลงเนี่ยก็ตรงกับแผนของทางบริษัทก็เลยมองในจุดเริ่มต้นจากพื้นฐานของการผลิตจุดเด่นของผลิตภัณฑ์มันก็คือว่าเป็นการใช้สารสกัดจากสมุนไพรที่สามารถมาตอบโจทย์ได้นะฮะแล้วโดยที่ไม่ได้ใช้เคมีเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ไรฝุ่นเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใกล้ตัวเราเพราะว่าต้องมาฉีดที่นอนเพราะฉะนั้นนี่คือจุดจุดแข็งของมันนะฮะซึ่งเคมียังตอบโจทย์ตรงนี้ได้ไม่ชัดหรือได้แต่ก็ยังมีเรื่องของความปลอดภัยอะไรเกี่ยวข้องนะฮะ
คือมันเริ่มจากที่ว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องนอนนะคะที่เป็นวัสดุธรรมชาติ พอเราค้นพบตัวงานวิจัยตัวนี้เนี่ยซึ่งมันสามารถกำจัดไรฝุ่นได้เนี่ยมันตรงกันเลยกับสิ่งที่เราทำอยู่นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ตัวนี้เราจะทำมาอยู่ประมาณสัก สองสาม ปีแล้วอะค่ะเราจะนำเสนอ Green Product หรือว่า Eco Product ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นวัสดุธรรมชาติซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมื่อมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดมันย่อมปลอดภัยกับคนใช้
มาถึงเรื่องของการใช้งานกันบ้างครับอาจารย์เมื่อสักครู่เรารู้แล้วว่าผู้ประกอบการเขาคิดยังไง
ครับ ครับ
ทีนี้ในแง่ของการใช้งานสเปรย์สมุนไพรเนี่ยกำจัดไรฝุ่นของอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
วิธีการใช้เนี่ยใช้ยังไง
วิธีการใช้ก็ง่ายนะครับเราฉีดนะครับผมสาธิตให้ดูดีไหมครับครับสมมุติตรงนี้เป็นฟูกนะครับเราปฏิบัติในตอนเช้าก็คือฉีดในตอนเช้านะครับฉีดเป็นสเปรย์แบบนี้นะครับ
ครับ ครับ อ่า อ๋อ
สเปรย์อย่างนี้นะครับที่ดีกว่านี้ก็คือเราเราต้องคุมไว้ด้วยผ้าห่มหนาๆนิดนึง
คลุมเพื่ออะไรอาจารย์
ครับคุมเพื่อการรมให้เกิดสภาพการรมขึ้นมานะครับคือการออกฤทธิ์ของสมุนไพรเนี่ยออกฤทธิ์สองอย่างอย่างที่หนึ่งคือสัมผัสตายตัวที่โดน
โดนสเปรย์ไปเมื่อกี้เนี่ย
สเปรย์เนี่ยเมื่อกี้จะเป็นส่วนน้อยที่อยู่ด้านบน
อ่า
นะครับซึ่งจะถูกสัมผัสจะตายภายในสิบนาที
แล้วส่วนที่เหลือ
ส่วนที่เหลือที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันซ่อนอยู่หนึ่งเซนสองเซนหลังอยู่ข้างล่างเราเกิดได้เกิดการลมเกิดขึ้นตัวที่อยู่ข้างในก็จะตาย
อ่า ไม่ตกค้าง
ไม่ตกค้างครับปฏิบัติเนี่ยประมาณเดือนละครั้งก็เพียงพอแต่ว่านิดนิดนึงครับก็การฉีดครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยขอให้ทำห่างกันสักหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าจากการทดลองของเราเนี่ยไอตัวไข่ของมันเนี่ยครับมันจะตายประมาณสักแค่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
จากการฉีดหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นต้องฉีดซ้ำภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น
จากการฉีดหนึ่งครั้ง สัปดาห์เพราะมันจะฟักขึ้นมาเราก็ฉีดสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นสักเดือนละครั้ง
อ่า อาจารย์ดูแล้วงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยมันนำไปต่อยอดในทางด้านอื่นๆอีกไหม
ต่อยอดด้านอื่นอย่างเช่นตอนนี้ก็ในเรื่องของแมลงตัวอื่นผมทดลองกับตัวเลือดที่กินเลือดคนนะครับเราพยายามใช้สมุนไพรไทยเนี่ยเพื่อไปกำจัดสิ่งเหล่านี้นะครับผมก็มั่นใจอย่างไรฝุ่นก็เหมือนกันผมพยายาม
อืม
search ในเน็ตเมื่อประมาณสิบปีกว่าปีที่แล้วนะครับ
อืม
ผมค่อนข้างมั่นใจอย่างหนึ่งว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่เป็นสมุนไพรกำจัดไรฝุ่นในในประเทศไทยและในในในโลกนี้ด้วยซ้ำไป
คุณผู้ชมครับน่าภูมิใจกับนักวิจัยของคนไทยไหมครับเขาบอกกันว่าการวิจัย นำสมุนไพรไทยมาใช้ในการกำจัดไรฝุ่นเนี่ยเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ แล้วก็คิดค้นโดยนักวิจัยของคนไทยนี่แหละครับ ปัจจุบันงานวิจัยชิ้นนี้กำลังแปรรูปออกเป็นเชิงพาณิชย์ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็เป็นกำจัดไรฝุ่นที่อาจจะสร้างโรคภูมิแพ้ให้กับคนที่ดำรงชีวิตอยู่ไม่รู้ตัวนี่แหละครับ ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เราจึงต้องไปติดดาวให้กับโครงการวิจัยนะครับ สมุนไพรกำจัดไรฝุ่นครับ
สกว สร้างสรรค์ปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศ ทางรายการขอติดดาวให้กับโครงการวิจัยการควบคุมไรฝุ่น โดยใช้น้ำมันหอมระเหยจากพืช ผลงานนักวิจัยไทยรายแรกของโลก ที่ค้นพบสารสกัดสมุนไพรไทย ที่มีฤทธิ์กำจัดไรฝุ่น ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ธุรกิจติดดาว